Elegant รองท็อปนะคะ ปี สิบสาม นะคะอันนี้ ภาพตรงปกแบบนี้แน่นอนวันนี้ขอรีวิวในเต็นท์หน่อยนะคะเพราะข้างนอกอากาศร้อนมากเลยค่ะ เดี๋ยวดำค่ะ ไม่ได้ <laughs> นี่นะคะ ภายในนะคะ ดูได้เลย เบาะนะคะแทบไม่ค่อยได้ใช้งานเลย เบาะหนังสีดำค่ะตะเข็บสีแดง มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงจากพวงมาลัยด้วยนะคะ ควบคุมทุกอย่างเลยยกเว้นค่าผ่อน ถ้าไม่ผ่อนไฟแนนซ์ก็จะมายึดนะคะอ่าดูกันได้เลย อันนี้ปี สิบสาม นะคะ คันเดิมๆ ซุ้มล้อเดิมๆ ฝากระโปรงเดิมๆ เดิมสนิทเดิมทั้งคันเลยค่ะ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เพียงลูกค้ากำเงินมา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ สี่พันเก้าร้อย บาท หก ปีต่อเดือนนะคะ ข้างหลังไม่เคยกงไม่เคยแก๊สอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ อันนี้ no accident ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ภาพตรงปกแน่นอนค่ะ ไมล์นะคะ อันนี้ที่ถืออยู่ในมือ book service นะคะ สีฟ้าเนี่ยค่ะ ไมล์แท้ๆนะคะ แปดหมื่นหกพัน กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะ ท้าให้เอาเลขทะเบียนค่ะ ไปเช็คเลขไมล์เลยว่าแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่โกงแน่นอนค่ะ ไมล์นี่ค่ะ book service ครบค่ะ ไมล์แท้เราค้าขายอย่างตรงไปตรงมานะคะ โอเค ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง นะคะ พร้อมซื้อจริงแล้วค่อยโทรมา ถ้าไม่พร้อมนะคะ ยังไม่ต้องโทรค่ะ เสียเวลาค่ะ อ่า พาปรึกษาคุณพ่อคุณแม่อะไรมาทั้งตำบลเลยค่ะ แล้วค่อยมาซื้อนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง นะคะ โอเล่รถบ้านโลมาน้อย กรุงเทพมีนบุรี เพียงลูกค้ากด Google Map มา ก็จะมาหาโอเล่ได้ที่รถบ้านโลมาน้อย กรุงเทพมีนบุรีนะคะ ไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ no accident ล้านเปอร์เซ็นต์ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงจากพวงมาลัยด้วยนะคะ อ่าย้ำราคาอีกที สี่แสนสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เพียงลูกค้ากำเงินมา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท สามารถผ่อนเดือนละ สี่พันเก้าร้อย บาท หก ปีต่อเดือนนะคะ book service ครบ ภาพตรงปกแบบนี้แน่นอน no accident ล้านเปอร์เซ็นต์ เราค้าขายอย่างตรงไปตรงมาค่ะ อ่า ข้างนอกข้างค่อนร้อนหน่อยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง ค่ะ โอเล่รถบ้านโลมาน้อย พร้อมซื้อจริงแล้วโทรมาและอย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจให้โอเล่ด้วยค่ะ